ครับผมก็เจอกันยามเย็นนะครับผม เลือกหมายเดิมนะครับ หมายเก่า แต่ว่าย้ายจุดมาหน่อยนึง เอา อันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ น้ำในทุ่งนาแห้งเริ่มแห้งแล้วก็มาดักข้างๆคลองนะครับ ในทุ่งนานี้ก็ไม่มีน้ำเลยนะครับ ก็ดักข้างๆคลอง กบมัน พอน้ำในทุ่งนาแห้งกบมันก็จะ มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวคลองนี่แหละครับ ก็ดักบริเวณนี้แหละ รอบมีทั้งหมด 11 หลังนะครับ ส่วนเหยื่อก็ปลาหมอนะครับ เลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณ 2 นิ้วชี้ ประมาณ 2 นิ้วมือนะครับ มันจะดิ้นดี ไม่ใช่ปลาสับนะครับ เพราะว่าดักใกล้ถนน เดี๋ยวมามันไม่ฉีกรอบ ครับผม เสร็จหมดทุกหลังแล้วนะครับ ทั้ง 12 ทั้ง 11 หลัง ส่วนมากจะดักเขตบริเวณริมคลองนะครับ ตะวันลับฟ้าพอดีเลย เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้านะครับ ครับผม มาเจอกันยามเช้านะครับ 6 โมงพอดี ช่วงนี้อากาศยังเย็นอยู่นะครับ วันนี้ไม่มีลม แต่ก็ <coughs> เย็นอากาศเย็นกำลังดีครับ <coughs> ครับผมมาดูหลังแรกกันเลยนะครับ หลังนี้ดักไว้ ดักในสระนะครับ สระน้ำเล็กๆ มีอะไรมาบ้างไหม เทาจะเงียบครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะ ไม่มีอะไร อุ้ย มีครับมี แหมไม่แอบอยู่ข้างในครับผมอู้ใสสวยครับผม ใสสวยเลย เนี่ยครับ <laughs> ตัวหนึ่ง หลังต่อมาครับผมหลังนี้ดักริมคลองนะครับ กบมัน น้ำในทุ่งนาแห้งมันก็มาอยู่ตามริมคลองนะครับกบ มีแต้มไม่มีแต้ม มีรอยกบมาอยู่นะครับผม มีแต้มโอ้สองตัวครับผมโอ้ นะครับ สองตัวแต้มสวยๆ มาดูหลังนี้ครับ หลังนี้นี่น่าลุ้นสุดๆเลยนะครับ ดักน้ำน้อยๆนะครับมีเห็นรอยกระเพื่อมเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะครับ มีแต้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นเหยื่อก็ไม่รู้นะครับนะ เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะเป็นเหยื่อดิ้นละมั้งแต่หมายนี่ยังเหมาะเลยนะแต่จุดนี้ยังเหมาะเลยนะครับเนี่ย ดูสิ ฮะโอ้ ไม่มีโอ้มีตัวหนึ่งครับผม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ หลังต่อมาครับ ดักใกล้ๆกัน อันนี้พอจะมีแต้มมั้งไหม มีรอยกบมาอยู่นะครับผม นะปากทางเข้ามีรอยกบเข้ามาอยู่ กี่ตัว อ๋อตัวหนึ่งครับ หลังนี้ ดักในคลองนะครับผม <laughs> โอ้ เหยื่อมันออกมาข้างนอกเลยนะครับนั่น โอ้ โอ้โหตัวหนึ่งครับผม ใส่กำลังสวยเลย ยัดเหยื่อเข้าไป <laughs> เหยื่อตายข้างนอกนะครับ ใส่กำลังสวยแล้วครับโอ้โหกินเหยื่อไปสักพุงกลางเลย ตรงนี้ยังเหมาะเลยนะครับผม คลองยังลึกเลยนะครับลงไปยังลึกเลย น้ำน้อยๆมันต้องมีแต้มมั่งบ้างนั่นแหละ มันต้องมีแต้มแน่ๆ นะครับดักไว้สองหลังนะครับตรงนี้ มีแต้มแน่นอนครับ มีรอยกบบ้างไหม โอ้หมายังเหมาะเลยนะครับแต่ไม่มีอะไรเลยครับผมโอ้หนอ เหยื่อก็ยังอยู่ครบเลยโอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ <laughs> โอ้อะไร จุดที่สองนะครับ <coughs> จุดที่สอง เป็นยังไง ยังเหมาะเลยนะครับ มันน่าจะมีแต้มนะครับเนี่ย เหมือนกันไหมเนี่ย โอ้ เหมือนกันเลยครับ ไม่มีแต้มนะครับ อะไรเนี่ย กบมันไม่ลงมาเลยนะครับ หลังนี้มองไกลๆครับ <laughs> เจอแล้วครับ <laughs> เจอตัวอยู่นะครับ ดิ้นอยู่ในรอบนะครับ ไม่รู้กี่ตัวนะครับ ตัวหนึ่งครับผม เนี่ย กบถ้าอยู่ตามทุ่งนาเนี่ย ตัวจะไม่ค่อยใหญ่ครับ หลังนี้ลงไปดักในสระเลยนะครับผม สระน้ำเก่าๆนะครับ เห็นไม้เหมาะดีก็เลยลงเลย มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ ไม้ยังเหมาะเลยครับ แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีกบมาเยือนเลย หลังต่อมาครับ อันนี้ก็ใกล้ๆคลองนะครับ ดักใกล้ๆคลอง ข้าวจะเงียบครับ นั่นเงียบจริงๆด้วย เหยื่ออยู่ครบเลย หลังสุดท้ายครับ ดักในคลองนะครับ จะมีเซอร์ไพรส์บ้างไหม <laughs> จะมีตัวใหญ่บ้างไหม โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ย ดักในคลอง เหยื่อยังอยู่ครบเลย ครับผม จบ ทั้ง 11 หลังนะครับ เดี๋ยวไปสรุปแต้มครับ กบไม่ค่อยมีครับ แต่ก็พอดักได้กินอยู่นะครับ